มาแล้วมาถึงเวลาทำอาหารกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปเปิดร้านใหม่กันละครับ ร้านใหม่สำหรับผมนะฮะ แต่อาจจะเก่าสำหรับทุกคน ที่เล่นผ่านไปแล้ว จำไม่ได้แล้วว่าคือร้านอะไรฮะ มา เดี๋ยวรอมัน โหลดก่อนนะฮะ สักครู่ใจเย็นทุกคน Lucky Dice Open ลูกเต๋านำโชคแล้วมีอีเวนต์ด้วยฮะ อีเวนต์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ขายของผม มา นี่ครับ ร้านชื่ออะไรอ่ะ K Food เหรอ พร้อมจะลุยกันหรือยัง สเตจโบนัสของร้านก่อนตอนนี้ใกล้จะปิดแล้วนะ โอเค ลองดูครับ โอ้ คือร้านอะไรอ่ะ เป็นร้านออกแนวไม้ไผ่เหรอ มีจะเสียเหมือนเดิม Brown Diary อาหารเต็มโต๊ะ เจอร้านอาหารเกาหลีน่าอร่อยที่อีเวนต์ล่ะ จะมีซุปและเครื่องเคียงมาพร้อมกับอาหารที่สั่งด้วยนะ เป็นร้านที่รู้สึกได้ถึงความจริงใจในหลายๆด้านเลยล่ะ แฮชแท็กโต๊ะที่เต็มด้วย แฮชแท็กอาหารมากมาย แฮชแท็กวางมากกว่านี้ แฮชแท็กไม่ได้แล้ว จ้ะ จะได้รางวัลสบายเคสเตท โอเค อ้าว เดี๋ยวจับผมเล่นดังโง่เลยเหรอ อะไรอ่ะ โอเค อ๋อผม อ๋อ โอเค อ่ะ ครับ โอเค อ่ะ ค่อยๆเล่นไป โอเค เสร็จละ เกมผ่อนคลายดีฮะ ได้เงินด้วย ใครๆก็ชอบ สวัสดีครับ มา ผมจะมาเปิดร้านอะไรเนี่ย K Food นะครับ เป็นร้านอาหารเกาหลี เมื่อกี้ อัดวิดีโอเปิดไปแล้วแต่อยู่ โปรแกรมผมมันก็หยุดอัดเอง มันบอกแอปพลิเคชันทำงานอยู่ ผมก็งง เอ้ย แล้วผมยังไม่ได้เรียนรู้เลยอ่ะ เอานี่ไง มาแล้ว ผู้ฝึกสอนผม
กลิ่นหอมของใบบัวแต่ข้าวหอมใบบัวเพื่อวางลงจานกัน จัดฉับเชที่มีผักและอะไรและวุ้นเส้นนุ่มใส่จานกันเลย
เอาแค่นี้เหรอ เสร็จแล้วเหรอ วิร้านมัน ดูน่ารักจัง
ว้าว สารอาหารเต็มเปี่ยมเลย รีบไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเถอะ
อู้ อย่างนี้นี่เอง อุ๊ย แล้วซุปเหรอ อ๋อ อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นที่ใส่สินะ มัน อ้าว อ๋อ โอเค อ๋อเราสามารถจับวางอย่างนี้ได้เลยเหรอ อุ้ยก็ดูไม่ยากเนาะ เออ แบบเนี้ยนะ โอ้เอ้าเหรอเดี๋ยวนะอันนี้แทบไม่ต้องรอเลยนะเนี่ย หรือมันจะมีอาหารที่มันต้องรอทำอะไรนานๆมากกว่านี้เนาะอันนี้อาจจะแบบเซิร์ฟๆไปก่อน เออน่ารักดีอ่ะจะมาชื่นชมร้านเลยร้านแบบ สไตล์ Korea มากเลยฮะก็ร้านเกาหลีอะเนาะอ่ะต่อ 10ด่านนะครับ10ด่านแล้วผมพัก ผมจะไม่เล่นนานมากแล้วกัน ปวดหัว อันเนี้ยคงต้องทำแหละ อะไรอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อวางอย่างเงี้ยเหรอ เป็นขนมเหรออาจจะเป็นของหวานอย่างหนึ่งปะ โอ้ อุ้ยแล้วก็นี่น้ำอะไรอ่ะน้ำชาเกาหลีปะ น้ำชาชาดำอะไรเงี้ยเหรอ เออ แบล็กทีอะไรเงี้ย อุ้ย ก็ดูสนุกดีนะ อันนี้มันจะวางได้3อันปะผมสงสัยอะผมกำลังจะทอดให้มันได้3อันอยู่ เดี๋ยวขอลองวางดูหน่อยนะ โอเค วางได้3อันอ๋อทับกันอย่างนี้ โอ้ ดีจัง ด้านซ้ายมันคืออะไรอ่ะมันดูน่ากินเหมือนโรตีเลยไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้รวดเร็วสุดยอด เยี่ยมเลย ตะลุยอีเวนต์ด่านอาหาร นี่เอาน้องคนนี้ไปเก็บเงิน <laughs> ยังจำได้อยู่ว่าน้องคนไหนทำอะไรได้อยู่ในสายเลือด ตะลุยครั้งแรก โอ้แต่ด้านขวานี่มันดูมีอะไรเยอะเนาะ อ๋อ ตรงกลางนี่เขาทำเป็นอะไรเหมือนโคมไฟเหรอ น่ารักดีเนาะ เออผมชอบส่วนตรงกลาง แล้วก็โต๊ะกินข้าวก็ แอบคือบ้านเราอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เออแต่เขาจะเป็นเน้นที่ตะเกียบไงเราเน้นที่ช้อนข้าว ใครชอบกินอาหารด้วยตะเกียบบ้าง สุดยอดเลย แต่กินกับข้าวไทยไม่ค่อยได้นะ <laughs> มันไม่เหนียวอ่ะเออมันจะกินกับข้าวญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ ส่วนเกาหลีเขาไม่ค่อยกินข้าวครับเพราะเขาน่าจะกินแต่แบบแป้งต๊อกบกกีอะไรเงี้ย อร่อยๆ เออมาร้านอาหารเกาหลีมีต๊อกบกกีปะ <laughs> ผมยังไม่รู้ชื่อเมนูเลยมันคืออะไรนะ ชับแชอะไรสักอย่างปะ ชับแชฮะชับแช เดี๋ยวผมอัพน้องก่อนไปเปลี่ยนน้องก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอัพ skill กันตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเป็นบ้าง มีอยู่101,000ก็หมดได้ครับ <laughs> เออก็หมดได้ หลักๆคือต้องกดตรงนี้ อุ้ยด้านขวามีอะไรให้กดด้วยอ่ะ เป็นกระดูกเหรอ เป็นกระดูกหมูหรือเปล่า โอ้ มีเวลาให้วางอย่างนี้ด้วย อย่างนี้ปะ อ๋อ อ๋อ แล้วก็กดอย่างนี้ได้เลยปะ เออ ดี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  เออ นี่อ่ะ ฉับแชร์ครับ ฉับแชร์ อันนี้เหมือนหมี่เหลืองเลยเนาะ เออ เหมือนบะหมี่เหลืองอะไรอย่างนั้นนะ อ๋อ ที่เราต้องทำก็คืออาจจะ ต้องเพิ่มจำนวนในการทำเนาะ ปลดล็อกซี่โครงหมูตุ๋น หรือต้มวะ ซี่โครงหมูตุ๋นตรงนี้ให้ได้3อันเลย จำนวนอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะตอนนี้ ก็คงต้องพิจารณาตามความเหมาะสม โอเค หรือว่าแค่2ถ้วยก็พอวะ เออ จริงๆอาจจะแค่2ถ้วยก็พอนะ ถ้าปลด2สล็อตที่วาง ตอนนี้ผมเล่นไปผมยังไม่ค่อยรู้ปัญหาเท่าไหร่ <laughs> ผมก็ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยฮะ ก็อย่าง ที่แน่ๆก็คงจะต้องวางไอ้ตรงถ้วยน้ำเนี่ยให้มันได้3แล้วก็ ไอ้ทอดอะไรด้านซ้ายล่างเนี่ยครับ3ไปดูของเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วอยากช้อปปิ้ง <laughs> อันนี้เรียกว่าข้าวห่อใบบัว อัพได้ฮะ โอเค อัพซะหน่อย ขั้นหนึ่ง อันนี้เรียกชับแชครับ อัพซะหน่อย1อัน นี่ครับ เราต้องเพิ่มสล็อตชาบวย โอ้ ชาบวยนี่เอง อัพ3สล็อตไปเลยไม่เป็นไร ชาบวยครับ อุ้ย สีน่ากินจังเลยเนาะ แต่ชาบวยนี่มันเปรี้ยวนี่นา สล็อตถาดปลาย่าง ต้องเพิ่มอีก1เอ๊ะ อ๋อ ก็คือวางได้2หรอ ปลาย่างอันไหน อันนี้เหรอ ปลาย่าง ปลาไหลย่างเกลือ แต่ว่าถ้าเพิ่มจำนวนที่ทำน่าจะคุ้มกว่า ก็เพิ่มไปเลย3อัน สล็อตวาง2นี่ใช่ไหม ปลาไหลย่างเกลือ อุ้ยน่ากินจัง แต่ผมกลัวปลาไหล ซอสปลาไหล เอาซอสปลาไหลอัพมา แล้วนี่อะไร สล็อตต้มซี่โครงเนื้อ อ๋อ เนื้อ อ๋อ ซี่โครงเนื้อนี่ไง ที่ผมว่าผมจะวาง3ไปเลยก็ได้อะ3ก็3ไม่เป็นไร ซี่โครงเนื้อนี่ อัพ2ดาวสักหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ ถือว่าไม่แย่ ยังมีอะไร ให้ อัพ เดี๋ยวเรามาอัพกันในภายหลังเนาะ เก็บไปผ่านแล้วไปรับรางวัลกันเลย รางวัลยังอะ stage 5แล้ว โอเค มันคือปลาไหลย่างเกลือกับซี่โครงเนื้อ ฉับแชแล้วก็ข้าวห่อใบบัว อู้ ข้าวห่อใบบัวนี่กินแล้วหอมปะ ไม่รู้อะ นี่ อ๋อ นี่ไงมันเพิ่มสล็อตวางอาหาร เอามาครับ ขออภัยพอดีเมื่อกี้ตัวอัดโปรแกรมผมมันหยุดทำงาน ผมเลยออกไปแก้แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าหายหรือยังอ่ะ <laughs> คือยังใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นครับ โทรศัพท์เพิ่งได้มา <laughs> เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่เองครับ ยังงงอยู่ครับกับการใช้งาน เดี๋ยวก็คงเดี๋ยวชินแหละ เอามาทำอาหารต่อ โอ้ แป๊บเดียวคือคะแนนเราเยอะแยะขนาดนี้หรอ อ๋อ อาจจะเพราะมี Big Story ปะ เนี่ยไม่อยากนึกสภาพเลย ถ้าไม่มีคุณ Big Story ผมจะอยู่ยังไง อุ๊ย เกือบไหม้ มีเสิร์ฟชาบ๊วยครับ ชาบ๊วย ดูน่าอร่อยเนาะ ชาบ๊วยมันจะแบบเปรี้ยวๆ จี๊ดๆ เย็นๆ อะไรอย่างงี้ปะ กินแล้วสดชื่นเนาะ <laughs> เหมือนเอาไว้ตัดเลี่ยนกับเนื้อได้นะ พวกของเปรี้ยวเนาะ แบบเวลาเราไปกินเนื้อย่างที่ร้านเกาหลีเงี้ย เขาก็จะมีมะนาวช็อตมาให้แก้เลี่ยนหลังจากกินเนื้อย่างไปสักพักแล้วครับ อันนี้ก็ชาบ๊วยก็คงเอาไว้ตัดเลี่ยน มีแต่ของมันๆเนาะ ถ้าสังเกต วะ ปลาถัดไปกันเลย เดี๋ยวเราเล่นสัก10ด่านก็พอแล้วครับ <laughs> พัก ผมก็ทำเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนผมก็เล่น10ด่านแล้วก็พักแล้วอีกด่านที่เหลือผมก็ไปแอบเล่นเองไม่ได้อัดวิดีโอ <laughs> มันเหนื่อย มันนั่ง มันแบบ บางทีก็เล่นไปก็อยากพักเนาะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องต้มด้วยเหรอ คืออย่างวะ โอ้ อุ๊ย จริงปะเนี่ย นี่เราต้องต้มอย่างนี้เลยเหรอ โห เดี๋ยวนะ แล้วมันเอาออกมาวางทับไว้ได้ปะ ทับซ้อน ซ้อนทับกัน อ๋อ อันนี้คือถ้วย สล็อตต้มถ้วยมิโซะมั้ง ใช่ปะวะ เฮ้ย หรือว่าไม่ใช่ หรือมัน ผมเห็นมันไอ้นั่นได้อีกอะ อ๋อ ข้าวกับไอ้นี่นี่หว่า ลืม อันนี้ต้องกดย้ำๆหน่อยนะ ขวาล่างเนี่ย นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ แต่อย่างว่านะครับ เปิดร้านใหม่แล้วมันก็ต้องขยัน ทำเล่นให้จบไปในชั่วโมงนั้น <laughs> ก่อนที่มันจะลืมเลือนไปมากกว่านี้ แล้วข้าวใบข้าวเหรอ ผมไม่รู้ว่าข้าวนี่เขาจะสั่ง ผมว่ามันมีข้าวอีกแบบแน่เลย อันนี้ข้าวห่อใบบัว อันนี้ข้าวห่อใบตองเหรอ <laughs> มันจะมีใบไม้อื่นอีก ไปก่อนไม่เป็นไร เล่นไปก่อนแล้วกัน หรือว่าโปรแกรมผมเนี่ยนะ มันจะอาจเฉพาะหน้าจอที่อยู่ตรงนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดผมแท็บไปเล่นอย่างอื่น แต่คราวที่แล้วผมอัดไปตั้ง1ชั่วโมงเลยนะ งงว่ะ ช่างมาเถอะ ทำซุปมิโซะมั้งเนี่ย ไม่รู้อ่ะ มันคือซุปอะไรอ่ะ ซุปเต้าหู้เหรอ มิโซะมันของญี่ปุ่นเนาะ อันนี้อะไรไม่รู้ดูเผ็ดเลยอ่ะ เอามาเหอะผมชินกับการเสิร์ฟแบบนี้แหละ จริงๆผมไม่ชอบเสิร์ฟแบบนี้เลยเนาะผมชอบแบบวางอาหารไปแล้วก็จัดส่งอะ อันนี้มันเหมือนแบบ ทำสดทีละอันเลยอะแล้วก็เสิร์ฟนี่อะไรอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็แบบ ผมจะทำไหวไหมเนี่ย อ๋อต่อไปอาจจะเป็นโอเด้งกับไอ้นี่มั้ง อ๋อมันมีที่วางให้อยู่นี่ทุกคนเห็นปะ เนี่ยถ้านี้มันเต็มแล้วมันก็ต้องยังไงอะ มันก็ต้องทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอเคถ้าเต็ม3ถ้วยแล้วก็ต้องระวังครับได้ กำลังฝึกอยู่ครับฝึกอยู่ อันนี้ก็ข้าวกับอันนี้ซุปส้ม ซุปส้มซุปส้ม <laughs> เรียกซุปส้มเลย โอเคผมเข้าใจแล้ว อีก2หม้อนี่ก็คือโอน่าจะเป็นไอ้นั่นอะเหมือนโอเด้งกับอะไรอะ อะไรสักอย่างเหมือนแฮมเหรอ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงใส่ซี่โครงแน่ๆแล้วก็นั่นก็จะมีอะไรของต้มด้วยนะเดี๋ยวต้องกดขวาบนอีกส่วนด้านซ้ายล่างก็เดี๋ยวก็คงมี ของวงของหวานขนมนู่นนี่นั่น เอามา เตะแปะละ ลุย โอกาสบิ๊กเซลลี่ มาแล้วนี่ไงอะไรไม่รู้เนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ครับ เอาเหมือนต้องอัพแยกด้วยนะ เออว่ะ อันนี้วางไปก่อน โอเคอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเรามี3จานเพื่อการผิดพลาด อ่ะโอเคซุปส้มครับซุปส้มนี่กับฉับแชครับ อันนี้ก็ซี่โครง อุ้ยข้าวนี่อย่าเผลอไปกดเพลินนะ ห้ามกดเพลินนะข้าวเนี่ย แล้วก็อย่างนี้ได้ปะโอเคได้ อ๋อมันน่าจะเป็นซอสหมดเลยปะข้างข้างข้างอันเนี้ยข้างข้างนี้ ที่เหลือจะเป็นซอส แสดงว่าผมกดอย่างนี้ได้เลย3อันแล้วก็นี่มีดูฉับแชร์แล้วก็ดูตรงกลางดีๆก็พอ ได้ไม่มีปัญหา เกมใช้สตินี่ ขึ้นชื่อว่าผมแล้วเนี่ยนะ พลาดทุกด่าน อุ้ย อันนี้ไม่ไหม้เว้ย อันนี้ข้าวกับฉับแชร์ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใบบัวทั่วทำไมบางทีผมตกสนกันวะ <laughs> มันก็แค่ข้าวใบบัวเอง เออวะไม่รู้สับสนอะไร โอเค ไปต่อด่าน9แล้ว ผมไม่อยากเล่นแบบคราวที่แล้วอีกแล้วคราวที่แล้วผมจะช็อกเอา <laughs> เออ เล่นอะไรไปตั้งชั่วโมงครึ่งวะ เอาปะ นี่ทำซุป อ๋อถ้าเปิดมาแล้วก็คงต้องทำซุปอันนี้ แล้วต้องกดวางด้วยนะ ไม่กดวางไม่ได้นะเนี่ย นี่ โอเค เรียนรู้กันไปครับเรียนรู้กันไป นี่ครับใบบัวกับชับแจ โอเคพอมันเต็ม3ถ้วยแล้วเราก็พอใจเย็นไม่ต้องกดเยอะมาก เดี๋ยวแตกครับ <laughs> มา อู้ด่านนี้ปั๊มเงินอยู่ปั๊มเงินมาเด อุ้ยลูกค้ามาช้าจังเลยขอเยอะกว่านี้ได้ไหมขอสัก100จานนะครับ โอ้โห กำลังเซียน กำลังสนุกเลย มันสนุกแค่ช่วงแรกแหละเดี๋ยวกลางๆนี่ก็จะเริ่มแบบอึมๆแล้ว อุ๊ยอะไรเนี่ยมันเยอะจังเลย ไม่ไหวแล้ว ตุ้ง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 อ๋อแต่ด้านซ้ายนี่กดเรื่อยๆมันก็วางทับกันไปได้เรื่อยๆเนาะมันเติมของได้เรื่อยๆโอเค แต่ว่าไอ้ถ้วยตรงข้างขวาเกือบขวาสุดเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยถ้วยตรงกลางนี่มันต้องระวังหน่อย มันจะกดถี่มากไม่ได้เพราะว่าที่วางมันมีวันเต็มครับ มันไม่สามารถแบบวางทับกันได้ถ้าเกิดมันเต็ม3ถ้วยแล้ว โอเคได้ผมจะระวัง เอามายังอะไรไหน ต้องดูดีๆนะฉับแชร์หรือว่าซุปส้ม ต้องดูดีๆ แสดงว่าด้วยด้านกลางเนี่ย ทำเวลา ควรจะเร็วมาก เวลาในการต้มหม้อ3ถ้วยเนี่ยต้องเร็วมาก เพื่อที่จะเติมให้ทัน โอเค ได้เข้าใจแล้ว มา stage สุดท้ายก็เถอะ stage 10 let's go โอ้ ไม่เร็วไม่เร็วสนุกอยู่นะ <laughs> อุ้ยมันมีอะไรทำด้วยด้านขวา คืออะไรวะนะ เอ๊ะ อ๋อมันเอาไว้ใส่อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อมันเป็นที่เครื่องเคียงใส่โอเคไม่เป็นไร เข้าใจละ นี่ชับแชร์ วันนี้ขนาดมีแค่นี้เนี่ย <laughs> เออ นี่เพิ่งเริ่มนะ ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มสินะ อู้ อร่อยไหมจ๊ะ เห็นแล้วอยากกินมั่งเลยอ่ะ เออ ยิ่งชอบอยู่ด้วยในของมันๆเนี่ย <laughs> เออ นี่โอเค สลาวปิดท้ายด้วยคุณบิ๊กซาลี่ขอบคุณครับ โอ้มีน้องอ้าวปิดท้ายด้วยเสีย อาเตียมาหาแล้ว โอ้ ขอลิงก์เนื้อแซ่บ เอาเลย เชิญครับ ขอให้อร่อย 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 <laughs> สงสัยมากเลยสวัสดีคิดว่าวันที่ร้อนต้องกินของเย็นแต่เกาหลีมีธรรมเนียมกินอาหารร้อนๆในวันที่ร้อนล่ะหรอ ใช้ความร้อนปราบความร้อนดื่มซุปร้อนๆจนเหงื่อไหลแต่กลับบอกว่าสดชื่นไม่รู้สึกว่าประหลาดหรอคิดไงก็ร้อนนี่นา นั่นน่ะสิครับ ผมก็อ้าว ได้ของรางวัลด้วย เย่ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอไปลองอัพอะไรหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคราวหน้ามาผมจะได้ไม่ลืม แป๊บนึงนะ อ๋อสล็อตเตาเซตอาหารเกาหลี ไม่รู้อัพแล้วเพิ่มตรงไหนอ่ะอัพไปก่อนทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าอันไหนวะ เอออันนี้ก็ต้องเพิ่มเป็น3ก่อนโอเคเพิ่มเป็น3เรียบร้อยครับ <laughs> เงินเริ่มหมดละ แล้วก็ซี่โครงเนี่ยอาจจะต้องเน้นความเร็วนิดนึงนิดเดียวพอ อันนี้คืออะไรอะโซเมงเหรอเออ น่าอร่อยจัง แล้วก็อันไหนวะ เอ้า อันนี้คืออะไรอะซุปเต้าเจี้ยวหม้อไฟ อ๋อเหรอน่ากินจังอัพซะหน่อย อ๋อซุปเต้าเจี้ยวหม้อไฟอยู่นี่ นี่ผมต้องลดเวลาตรงนี้เอา โอเค แค่นี้พอก่อนแล้วกันโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในการ ใน EP หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมเอาคือขายไม่เสถียรเฉยเลยอ๋อไม่ใช่คืออ่านผิด <laughs> หลอนๆครับโอเคไปเจอกันฮะ บ๊ายบาย